มีดเดินป่านะครับผม มีดเดินป่าผมนี่ติดตัวตลอดเลย เวลาเดินป่าเนี่ยเหน็บตัวไว้ เวลาป่ารกๆอะไรก็สามารถถากถางนะครับผมเถาวัลย์อะไร เวลาเราเดินป่าเนี่ยเถาวัลย์ชอบเกาะนะครับผม เกาะเป้เกาะอะไรบ้างสัมภาระนะครับพรุงตุงนัง มีดแหละสำคัญเลย ดึงออกมาก็สามารถถากตัดได้เลยนะครับผม เป็นอาวุธป้องกันตัวอย่างดีเลย นี่ครับ คู่หูป่าครับผม เมฆบัวบานครับ ชอบตามมาป่าด้วย เป็นเพื่อนอย่างดีเลย ไปไหนไปด้วย นอนเฝ้าอยู่ข้างๆนี่แหละ เหมือนอยากหอมแก้มเลย <laughs> นี่ก็เป็นหมา หมาพันธุ์สายล่านะครับผม พ่อแม่เขาหลงป่ามา มาอยู่ด้วยก็มีลูกมีหลานให้ก็ ติดนะครับ ไปไหนกับพวกผมเนี่ยก็ตามไปด้วยตลอด เป็นเพื่อนอย่างดีเลย อยู่ป่านี่ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผม อุปกรณ์ที่มีก็เนี่ยเหมือนหินลับมีดเนี่ยติดตัวตลอดเลย อาจจะเป็นหินเล็กๆนะครับผม หินไม่ใหญ่ก็ใช้ดีนะครับ ลับมีดนี่คมมากเลย ผมใช้มานานแล้วหินตัวเนี้ย จนลับจนเหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็บักเป็นร่องอย่างนี้ไว้ ให้เป็นตาไม้ เวลาวางหินหินจะได้เกาะนะครับ นี่ ได้แล้ว แล้วก็วางเลย รับใหม่ๆก็รับไม่เป็นนะครับมีดนี่คมไปหมด แต่พอใช้นานๆน่ะ ประสบการณ์ก็จะเรียนรู้เองนะครับผม เราจะเรียนรู้เอง จะมีประสบการณ์เอง เห็นไหม นี่เริ่มขาวแล้ว มีดนี้ก็เหมือนกับจิตใจเรานะครับผม เรารู้สึกยังไงมีดก็อย่างนั้นนะครับ ความคมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม ได้แล้วนะครับ คมสองด้าน สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ป่าเช่นเคยนะครับผม นานแล้วที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ มีเวลาว่างก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับผม หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วนะครับผม ก็มานั่งผ่อนคลายนะครับ เพื่อนๆก็พักผ่อนอยู่โดยรอบนะครับผม บางท่านก็เหนื่อยล้า ก็นอนพักผ่อนนะครับผม นอนกับพื้นนี่แหละ สบายใจดี อยู่ป่า อยู่ป่าเนี่ยอากาศร้อน ร้อนแบบอบอ้าวนะครับผม ยิ่งมีแดดส่องลงมาแรงๆนะครับผม วันไหนที่อากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยจะรู้สึกเลยนะครับผม วันนั้นน่ะ ตอนเย็นน่ะฝนจะตกหนัก จะตกแรงมากนะครับผม พวกผมก็เจอมาบ่อย ถึงรู้นะครับผม นี่แหละ วันไหนที่อากาศอบอ้าวมากๆ ร้อนมากๆเนี่ย วันนั้นน่ะทำใจได้เลยนะครับผม เตรียมตัวเลย ฝนจะตกหนักนะครับผม เหมือนกับว่าป่าเนี่ยเขาเก็บความร้อนไว้หลายวันแล้ว ตกก็ตกมาทีเดียวเลยนะครับผม วันนี้อากาศอบอ้าวมากเลยนะครับ ร้อนสุดๆเลย ขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะครับ ผ่อนคลายหน่อย อยู่ป่านี่ก็ ช่วงแดดแรงๆนะครับผมอากาศแห้งเนี่ย ใบไม้แห้งเนี่ย เห็บป่าจะเยอะเห็บลมนะครับตัวเล็กๆเนี่ย เยอะมากเลย จะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับเพราะว่า ข้างล่างเป็นทางตัดเขานะครับผม รถก็จะสัญจรผ่านไปตลอดเลยนะครับ นี่ก็มีเวลาว่างนะครับผมทุกครั้งที่ว่างก็จะมาเช็คอุปกรณ์ของใช้นะครับที่จำเป็น ที่ติดตัวนี่แหละต้องเช็คตลอดนะครับของเนี่ยว่าอะไรขาดเหลืออะไรยังไงบ้าง อยู่สภาพสมบูรณ์หรือเปล่า สิ่งที่นักเดินป่าทุกคนรู้ดีนะครับผมจำเป็นที่สุดเลยเวลาอยู่ป่าเนี่ย มีดเดินป่านะครับผมมีดเดินป่าผมนี่ติดตัวตลอดเลย มีดนี้นี่ใช้ดีมากเลยนะครับผมใช้หลายปีแล้ว ใช้คุ้มมากครับผม เวลาเดินป่าเนี่ยเหน็บตัวไว้ เวลาป่ารกๆอะไรก็สามารถถากถางนะครับผมเถาวัลย์อะไรเวลาเราเดินป่าเนี่ยเถาวัลย์ชอบเกาะนะครับผม เกาะเป้เกาะอะไรบ้างสัมภาระนะครับพรุงตุงนัง มีดแหละสำคัญเลย ดึงออกมาก็สามารถ ถากตัดได้เลยนะครับผม เป็นอาวุธป้องกันตัวอย่างดีเลยนี่ มีดนี้ก็เป็นมีดเหล็กตีนะครับผมเหล็กแหนบเอามาตีนะครับผม ใช้มาหลายปีแล้วมีดเนี้ย จะดูดำหน่อยสนิมขึ้นนะครับเป็นธรรมชาติของเหล็กเหล็กแหนบนะครับผมเหล็กแหนบที่ เผาไฟแล้วก็ตีนะครับ เรา เก็บไว้นานๆเนี่ยเวลาโดนอากาศชื้นป่าชื้นเนี่ยสนิมเขาจะเกาะนะครับผม แต่ว่าเห็นแบบเนี้ยความคมนี่ยังโอเคนะครับ แต่ผมนี่ชอบให้เขาคมตลอดคมคือคมมากๆนะครับผม มีดเนี่ยคมเวลาอยู่ในป่าเนี่ยใช้แล้วเรารู้สึกว่า สบายใจดีนะครับผมมันก็เหมือนกับใจของเราเนี่ยแหละเวลาตัดอะไรเนี่ยได้ดังใจ คู่หูป่าครับผมเมฆบัวบานครับ ชอบตามมาป่าด้วย เป็นเพื่อนอย่างดีเลยไปไหนไปด้วย นอนเฝ้าอยู่ข้างๆนี่แหละ เหมือนอยากหอมแก้มเลย <laughs> นี่ก็เป็นหมาพันธุ์สายล่านะครับผมพ่อแม่เขาหลงป่ามามาอยู่ด้วยก็มีลูกมีหลานให้ก็ ติดนะครับไปไหนกับพวกผมเนี่ยก็ตามไปด้วยตลอด เป็นเพื่อนอย่างดีเลย วันนี้ก็จะมารับมีดเลยนะครับผมอยู่ป่าเนี่ย สำคัญมากเลย เดี๋ยวดูกระเป๋าโดเรมอนก่อน กระเป๋าโดเรมอนก็มีของใช้เต็มเลย สารพัดเลยนะครับผมหินลับมีดนี่ก็ติดตัวตลอด อุปกรณ์จำเป็น นี่หินลับมีดก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายหรอก หินเล็กๆสะดวกพกพาสะดวกนะครับผม นี่ก็ขอนไม้อยู่ข้างๆนี่แหละ อยู่ป่านี่ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผม อุปกรณ์ที่มีก็เนี่ยเหมือนหินลับมีดเนี่ยติดตัวตลอดเลย อาจจะเป็นหินเล็กๆนะครับผมหินไม่ใหญ่ก็ใช้ดีนะครับ ลับมีดนี่คมมากเลย ผมใช้มานานแล้วหินตัวเนี้ย จนลับจนเหลือแค่นี้นะครับ ของทุกอย่างที่ผมใช้เนี่ย จะใช้คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับผม มีประโยชน์อย่างมากเลย บางคนก็ถามว่าทำไมเล็กจัง แต่เล็กอย่างเงี้ย คุณภาพเขาก็ดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวจะลับมีดหน่อยวันเนี้ย อุปกรณ์ก็เนี่ยติดตัว น้ำนี่ก็น้ำดื่มนะครับผม แก้วน้ำสารพัดประโยชน์ ใช้กินน้ำกินกาแฟนะครับผม ใช้ได้ทุกอย่าง ดัดแปลงใช้นะครับผม ของที่มีอยู่ก็จะเป็นทุกอย่างแหละ น้ำสำหรับลับมีด แกลลอนน้ำก็ติดตัวตลอดนะครับผม อันดับแรกเลย แช่หินก่อน เวลารับรับมีดเนี่ยต้องแช่ไว้ก่อนนะครับ ให้หินอมน้ำจะลับง่ายนะครับ ปกติถ้าไม่มีหินแบบเนี้ยพวกผมก็ใช้หินลำธารนะครับผม หินลำธารหาได้หินยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับผม จะลับมีดคมมากเลย แต่ว่าลับต้องใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวถากทำที่วางหินก่อนเวลาเราลับเขาจะไม่ลื่นนะครับผมเขาจะเกาะหินถากไม้นิดๆวางหินจะได้เป็นแนวเรียบนะครับ เวลาเราลับหินจะไม่ไม่ลื่น สับเป็นรอยเกาะไว้ นี่สับเป็นรอยแบบนี้นะครับผม เวลาวางหินก็จะได้วางนี่ เวลาเราลับอย่างเงี้ย หินจะไม่หล่นนะครับ เขาจะมีที่เกาะทำบักไว้ แล้วก็บักเป็นร่องอย่างนี้ไว้ ให้เป็นตาไม้ เวลาวางหินหินจะได้เกาะนะครับ นี่ได้แล้ว แล้วก็วางเลย วางหินก็องศาตามที่เราถนัดนะครับผม การลับมีดนี่ บางคนนี่ก็จะเข้าใจเลยครับ จะรู้เลยนะครับผม การลับมีดนี่มันมันมีวิธีลับอยู่นะครับ เป็นความรู้สึกเฉพาะตัว จะอาศัยประสบการณ์เองนะครับผม การลับนี่ไม่ใช่ว่าถูอย่างเดียวนะครับ เราต้องดูองศามีดด้วย องศามีดบางบางชิ้นก็ไม่เหมือนกันนะครับผม บางอย่างก็ไม่เหมือนกัน บางทีคมเขาจะบาง บางทีคมจะหนา เราก็ต้องดูนะครับผม การถูมีดนี่ก็ต้องดูองศาด้วย อย่างผมลับเนี่ยผมก็จะจับดูแค่คมเขาก็รู้แล้วนะครับ ว่าองศาเขาประมาณเท่าไหร่เนี่ย เราจะรู้โดยอัตโนมัติเลย เนี่ยใช้มือลูบดูความคมนะครับผม อันนี้คมก็ยังใช้ได้นะครับแต่ผมจะรับให้คมกว่านี้อีก อ้าวแม่บัวบาน เดินเที่ยวอยู่แถวนี้แหละ นี่ใช้น้ำแล้วก็ ผมก็ สามมีดครับผมนี่ นี่นะนี่ ได้แล้วก็ อืมถูไปเลย เห็นไหม การจับมีดกับหินเนี่ยจะรู้เลยนะครับผม เอียงถูไป จะรู้สึกเลยว่าเขาจะ กินคม เขาจะสร้างคมใหม่ขึ้นมา อืม แล้วก็น้ำใส่ไปด้วย รับใหม่ๆก็รับไม่เป็นนะครับมีดนี่คมไปหมด แต่พอใช้นานๆน่ะประสบการณ์ก็จะเรียนรู้เองนะครับผมเราจะเรียนรู้เอง จะมีประสบการณ์เอง เห็นไหม นี่เริ่มขาวแล้ว พอรับไป เริ่ม เข้าคมแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเริ่มขาวๆนิดๆแล้ว รับไปเรื่อยๆนะครับ น้ำเนี่ย หยอดไปเรื่อยๆ ต้องหยอดน้ำไปเรื่อยๆถ้าไม่หยอดเนี่ย เขาจะกินหินนะครับ หินจะสึกเร็ว หยอดน้ำบ่อยๆ หยอดไป นี่เห็นไหม เริ่มคมแล้วนะครับ นี่ โอ้คมได้เลย แล้วก็กลับข้างนะครับอีกข้างหนึ่ง มีดนี้คมมากๆเลยนะครับผม โกนขนเข้าเลย เพื่อนบางท่านก็ใช้มีดเล่มใหญ่เลยนะครับผมเดินป่า แต่ว่าผมมีดใหญ่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าใหญ่มากก็น้ำหนักเยอะนะครับเวลาถือเราก็ยิ่งใช้แรงเยอะนะครับ ใช้มีดขนาดนี้แล้วผมก็ถนัดดี บางท่านก็ใช้ขวานนะครับขวานนี้ไว้ผ่าฟืนผ่าอะไรได้ แต่ว่าผมก็ขนาดนี้แล้วสะดวกแล้ว อืม อืม อีกข้างก็เริ่มได้แล้วครับเริ่มคมแล้ว การรับมีดนี่ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับผม ต้องคนใส่ใจเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าใจ น้ำนี้ หยอดน้ำไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหม โอ้โหคมสุดๆครับ ใช้นิ้วลูบแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับผม คมมาก มีดนี้ก็เหมือนกับจิตใจเรานะครับผม เรารู้สึกยังไงมีดก็อย่างนั้นนะครับ ความคมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม ได้แล้วนะครับคม เนี่ย แล้วก็ เอามือลูบดูนะครับผม ตรงไหนที่มีคมหยาบ เราก็ใช้ นี่ ตัดที่หยาบๆนิดๆออกนะครับ สลับกันสองข้าง โอเคนะครับผม ได้แล้วนะครับผม เวลารับเสร็จอะผมมักจะลองกับ เส้นขนของเรานะครับผม เนี่ยลองใช้มีด โกนดูนะครับผม โอ้โห รับเสร็จแล้วคมไม่คมนะครับผมลองดูกับ เส้นเส้นเส้นขนของเรานะครับผมของเราเนี่ยแหละลองดูนะครับผม โอ้คมมากครับ นี่ <laughs> โอ้ ใช้ได้ครับผมโกนขนได้โอเคเลย ได้แล้ว เอา น้ำหกเลย โอเคนะครับผมได้แล้ว นี่นี่แหละมีดเดินป่านะครับผม สำคัญเลย ต้องทำให้คมตลอดนะครับ เดี๋ยว ผมต้องเปิดกระเป๋าโดเรมอนอีกรอบแล้ว เอาผ้านะครับผม ได้ผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ้านี้ก็ใช้สำหรับทำความสะอาดอาวุธนะครับเช็ดข้าวของ รับเสร็จแล้วก็นี่นะครับผม ใช้น้ำที่เหลือล้างล้างหน่อย ใช้น้ำล้างทำความสะอาดหินก่อน น้ำก็เป็นน้ำฝนนะครับกรอกไว้เมื่อคืนฝนตก พอได้ใช้ล้างจานล้างอะไรนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ ผ้านี้นะครับผม เช็ดหน่อย เช็ดให้แห้งหน่อยนะครับผม กันสนิมถ้ามีน้ำมันหยอดก็ดีนะครับแต่ว่ามีดทำกับข้าวอะไรด้วย ก็ไม่ใช้น้ำมันนะครับถ้าใช้ก็ใช้น้ำมันพืช น้ำมันพืชหยอดดีนะครับผม โอ้โห รับมีดอยู่นี่ ทุกงานเลยนะครับผมทากเห็นไหม รับมีดอยู่ในทุกงานเลยนะครับผม นั่งนั่งในป่าเนี่ยทากเนี่ย ติดตามตลอดเลย นี่เห็นไหมครับ กำลังกัดเลยดีที่รู้สึกตัวทันนะครับ ถ้าไม่รู้สึกตัวเนี่ยแป๊บเดียวดูดเลือดนี่ ตัวใหญ่กว่านี้หลายเท่าตัวนะครับผม แกะออกกัน โอ้โหเหนียวมากเลย นี่ครับไหม ดึงไม่ค่อยออกนะครับผมเหนียวเหมือนปลิงเห็นไหมครับนี่ นี่ ดึงกว่าจะออกให้ ดึงนี่หลุดแล้วนะครับ นี่ครับผม อืม กำลังกัดเมื่อกี้นี้ครับผมดูหัวเขา นี่ เขาหาที่ดูดเลือดนะครับผมเนี่ย ปล่อยไป เอา มีดกระเช็ดได้แห้งนะครับผม ไว้ทำกับข้าว ตัดไม้ตัดเถาวัลย์ตัดอะไรนะครับ คมมากเลยโอเค เก็บเข้าฝักนะครับ นี่ก็ เสียบในฝักไว้ นี่เห็นไหม นี่ เก็บใส่ฝักไว้แบบนี้นะครับผม เพราะว่าเขาคมมากต้องมีฝัก ถ้าไม่มีฝักเนี่ยดึงเข้าดึงออกนี่อันตรายนะครับผม คมเหมือนมีดโกนเลย แล้วก็เก็บใส่ช่องไว้นะครับผม อืม โอเค เสร็จแล้วก็เก็บเข้าของนะครับผมง่ายๆอยู่ป่า นี่ ใส่กระเป๋าโดเรมอน นี่ก็แก้วสารพัดประโยชน์นะครับผม ทั้งแก้วกาแฟ แก้วน้ำบางทีก็ใช้ทำเป็นครกนะครับผมตัดไม้มาแล้วก็ตำพริกก็มีตำกระเทียมทำกับข้าว เก็บคอเป้นะครับ กระเป๋าโดเรมอนใส่ทุกอย่าง โอเค ก่อนไว้ ได้แล้ว นี่ก็ขอนไม้อยู่ข้างๆนี่แหละ อยู่ในป่าใช้เป็นฟืนก่อไฟอย่างดีเลยนะครับนี่ ท่อนไม้แห้งหน่อย วางไว้ข้างๆนี่แหละ เอา ครับผมวันนี้ก็รับมีดเสร็จแล้วนะครับนี่ก็เดี๋ยวเตรียมตัวไป รับเวรเพื่อนก่อนนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ